สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pumpkinnpie นะคะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านตามคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งคอมเมนต์นี้อยากที่จะให้เราสร้างเป็นบ้านขนาด ห้าคูณห้า นะคะ เป็นบ้านหลังเล็ก ซึ่งเราก็สร้างตัวบ้านเนี่ยเป็นขนาด ห้าคูณห้า แหละ แต่ว่ามันจะมีส่วนที่ยื่นออกมาก็คือ เราจะทำเป็นระเบียงเป็นเฉลียงอะไรแบบเนี้ย ที่เอาไว้ให้ซิมเนี่ยสามารถที่จะอยู่ด้านนอกบ้านในตอนกลางวันแล้วก็แบบอยู่ในร่มอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าถามว่าขนาดบ้านจริงๆเนี่ยก็คือ ห้าคูณห้า นั่นแหละทุกคน ซึ่ง ห้าคูณห้า เนี่ยมันก็คือเท่ากับ ยี่สิบห้า ช่อง ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ไม่ว่าจะเป็นโซนครัว โต๊ะกินข้าว เตียงนอน โซนนั่งดูทีวีอะไรแบบนี้ก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกันหมดเลย ซึ่งก็จะมีแค่ห้องน้ำห้องเดียวที่ได้แบ่งห้องนะคะ เพราะว่า ยี่สิบห้า ช่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันก็ค่อนข้างเล็กนะทุกคน คือมันก็อยู่ได้สำหรับซิมหนึ่งคนเนี่ยเราลองให้ซิมเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแล้ว คืออยู่ได้นะคะ ซึ่งภายในบ้านเนี่ยมีข้าวของทุกสิ่งอย่างที่ซิมแบบ ต้องการในชีวิตประจำวันนะก็คือสามารถที่จะวางได้ใน ยี่สิบห้า ช่องนี่คือ ครบนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็น ขนาดที่ พอดีมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เราก็แอบเลือกสีมาเป็นสีเหลืองกับสีส้ม เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันเป็นคู่สีที่ให้ความรู้สึกสนุก ซึ่งเราก็ให้ซิมอยู่แค่คนเดียวแหละทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะให้มีสระว่ายน้ำด้วย เพราะว่านึกถึงทุกคนคือบ้าน ห้าคูณห้า มันเป็นอะไรที่ซิมต้องอยู่แบบทุกวัน อยู่ทั้งวันอยู่ทุกวัน อยู่ในบ้านที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อยู่ใน อยู่ในมุมเดิมๆของบ้านเนี่ย มันก็น่าเบื่อใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะพยายามใส่กิจกรรมต่างๆ ที่จะสามารถทำให้ซิมเนี่ย มีความสนุกได้ คือค่าความสัมพันธ์ เขาเรียกอะไร ค่าความสัมพันธ์ที่เวลาซิมต้องแบบอยู่กับซิมคนอื่นๆมันอาจจะไม่ขึ้น แต่ค่าความสนุกเนี่ยมันก็จะขึ้นจากกิจกรรมต่างๆที่เราเลือกที่จะให้ซิมมีนะคะ อย่างเช่นการแบบออกมาปิ้งบาร์บีคิวตรงระเบียงที่เราทำไว้ หรือว่าจะไป ว่ายน้ำอะไรแบบนี้ที่เราทำไว้หลังบ้านก็ได้ ซึ่งรอบๆบ้านเนี่ยเราก็จะให้มีการปลูกต้นไม้ด้วยค่ะทุกคน ก็คือปลูกเป็นผักอะไรแบบนี้ให้ซิมเอาไว้เก็บทำอาหาร เอามาทำอาหารกินหรือว่าจะขายก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ ให้ซิมทำแหละทุกคน เพราะว่ามัน มันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ มันไม่มีซิมคนอื่นให้ซิมได้พูดคุยหรือแบบเล่นด้วยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากิจกรรมต่างๆเนี่ยมาให้ซิม พอเข้ามาในบ้านเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสจริงๆเนาะ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำขนาด สองคูณสอง หรือว่าสี่ช่องนั่นเอง ซึ่งขนาดห้องน้ำก็ถือว่าเล็กนะคะ แต่ว่ายังดีกว่าห้องน้ำสามช่องนะทุกคน แต่ว่าเราจะมาเริ่มตกแต่งกันที่โซนครัวก่อน ซึ่งภายในบ้านเนี่ยเราจะหนักไปที่สีส้ม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสีที่สนุกอย่างที่เราบอกนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะส้มเลยนะทุกคน มันก็จะเป็นส้มแบบส้มอ่อนๆนะทุกคน ส้มซีดๆหรอ ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็บอกเลยว่าห้องครัวเนี่ยเราก็ค่อนข้างประทับใจนะคะ เพราะว่าขนาดนั้นดีเลย เพราะว่าเรามีเคาน์เตอร์ที่สามารถที่จะวางอ่างล้างจานได้ด้วยทุกคน วางซิงค์ และยังมีเคาน์เตอร์เหลือพอที่จะวางไมโครเวฟ ซึ่งมันหมายความว่าบ้านหลังนี้ ยี่สิบห้า ช่อง เอาจริงๆก็คือมากเกินความจำเป็นนั่นแหละทุกคน เพราะว่าซิงค์ล้างจานอะบางทีถ้าบ้านมันหลังเล็กมากจริงๆก็ต้องไปล้างในห้องน้ำนึกออกไหมทุกคน แล้วไมโครเวฟเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีอะแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาวางได้เลยมันยังเหลือเคาน์เตอร์ครัวอีกเคาน์เตอร์หนึ่งที่ซิมสามารถที่จะทำอาหารได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าบ้าน ยี่สิบห้า ช่องเป็นอะไรที่พอดี แต่ก็ยังมีความเหลือ คือมันไม่เล็กไปอะทุกคน แล้วมันยังเหลือพื้นที่ให้เราตกแต่งด้วย คือบ้านบางหลังเนี่ยคือต้องไปล้างจานในห้องน้ำไงทุกคนนึกออกไหม มีเคาน์เตอร์ครัวแค่แบบอันเดียว หรือบางทีมีแค่สองอันก็คือเป็นซิงค์ล้างจานกับอีกอันนึงที่ไว้ทำอาหาร เคาน์เตอร์ที่จะวางไมโครเวฟอย่างเงี้ยไม่มี แต่บ้านหลังนี้เราสามารถที่จะทำให้มีได้นะคะทุกคน เราก็เลยแบบค่อนข้างประทับใจเลย ซึ่งตู้ครัวเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ใช้สีส้ม เพราะว่าเราไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบว่ากลืนกันไปหมดเลยอะทุกคน เราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นสีไม้กับสีขาว แล้วเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นไม้กับขาวเหมือนกันนะคะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็ลืมติดไฟอีกทุกคน เพราะว่าตรงส่วนกลางของบ้านน่ะมันไม่มืดเพราะว่าเรามีหน้าต่างใช่ไหม แต่พอจะมาตกแต่งในห้องน้ำก็คือมืดมากแล้วก็แบบเอ้าลืมติดไฟเฉย ในห้องน้ำเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีเหลืองค่ะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าบ้านหลังนี้เราเน้นให้เป็นส้มเหลือง ในห้องน้ำก็เลยใช้เป็นสีเหลืองแทน ซึ่งห้องน้ำสี่ช่องเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะวางของยังไงใช่ไหมจริงๆมันวางได้ค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ว่าวางแล้วซิมใช้งานไม่ได้นะ เราลองให้ซิมเนี่ยไปเข้าไปใช้งานดูแล้วมันใช้งานได้นะคะ ก็คือเราพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโถส้วมหรือว่าอ่างล้างมือ คือซิมสามารถที่จะแทรกตัวเดินผ่านไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องแบบตกใจว่าเอ๊ะ ห้องน้ำสี่ช่องมันจะใช้งานยังไง มันใช้ได้นะคะทุกคน ซึ่งในห้องน้ำเนี่ยก็ต้องเป็นฝักบัวเนาะ เพราะว่ามันต้องประหยัดพื้นที่อะ แต่ถ้าจะประหยัดจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นฝักบัวที่มันเป็นแบบที่ไม่มีตู้อะทุกคน เป็นฝักบัวเฉยๆ แต่อันนี้เนี่ยเราต้องการความสวยงาม เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเป็นฝักบัวแบบที่มีตู้นะคะ ส่วนเตียงนอนเนี่ยบอกจริงๆว่าเราคิดนานมาก พยายามหาแล้ว อ่ะทุกคนเราจะบอกอะไรให้คือตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยอัปเดตให้ก็คือจะมีเตียงสองชั้น จะเป็นเตียงที่แบบมีชั้นบนกับชั้นล่าง แล้วก็เป็นเตียงที่แบบมีชั้นบนชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะสามารถทำให้บ้าน ยี่สิบห้า ช่องอันนี้ก็คือบ้าน ห้าคูณห้า เนี่ย อยู่ได้ซิมสองคน มันก็จะไม่เปลืองพื้นที่ไงทุกคนนึกออกไหมว่าเตียงมันเป็นสองชั้นอะซิมก็ขึ้นไปนอนข้างบนได้ มันก็อาจจะเป็นรูมเมท เป็นเพื่อน เป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่มันไม่มีสีที่เราอยากได้ทุกคน อย่างที่เห็นก็คือเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเนี่ยเราเลือกเป็นสีไม้ถูกไหม แล้วเตียงสองชั้นน่ะมันไม่มีสีไม้ที่มันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ตัวอื่นๆที่เราเลือกมาใช้ เราก็เลยแบบตัด choice เอาออกไปค่ะ ก็ให้ซิมอยู่คนเดียวเลย เตียงสองชั้นมีแค่สองแบบทุกคน มันเป็นแบบไม้กับแบบเหล็ก แบบเหล็กนี่คือไม่ได้ มันไม่เข้ากับอย่างอื่นเลย เราก็เลยแบบเอาเตียงธรรมดาพอนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าที่นี่มีโต๊ะกินข้าวด้วย แต่ว่าจะไม่มีโซฟา แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเรามีทีวีเนาะ เวลาซิมจะนั่งดูทีวีอย่างเงี้ยก็ต้องนั่งที่เตียง โต๊ะกินข้าวก็เป็นโต๊ะสูงนะคะ ซึ่งซิมสามารถที่จะเดินผ่านประตูไปได้นะทุกคน ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่เราวางอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ติดขัดต่อการใช้งานนะ เสร็จแล้วภายในบ้านเนี่ยเราตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเริ่มตกแต่งที่ภายนอกกัน เพราะว่าภายนอกมันยังโล่งๆอยู่เลยถูกไหม ซึ่งภายนอกเนี่ยเราจะหนักไปที่สีเหลืองค่ะทุกคน ให้มันดูแบบว่าสดใสนิดนึง เราก็จะตกแต่งให้มันดูแบบว่าโอเคมันดูเหลืองขึ้นนะ แล้วก็พื้นที่ดูไม่โล่งไม่ว่างนะคะ เราก็จะเน้นไปที่การจัดสวนค่ะทุกคน ให้มันเหมือนแบบว่าเป็นกิจกรรมของซิมเลย ให้แบบปลูกต้นไม้อยู่บ้านไปสวยๆ เพราะว่าอยู่คนเดียวมันคงเหงาอะทุกคน ซิมคนอื่นก็ไม่มีให้พูดคุยด้วย แล้วแบบบ้านขนาด ห้าคูณห้า ที่แบบหันไปทางไหนก็คือเหมือนเดิมมุมเดิมเลย อยู่ทั้งวันอยู่ทุกวันมันน่าเบื่อมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะหนักไปที่กิจกรรมด้านนอกบ้านนะคะ ให้ซิมแบบว่ามาผ่อนคลายมาไม่อุดอู้อะทุกคน ถ้าอยู่แต่ในบ้านมันก็จะรู้สึกอึดอัดอะไรแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่แบบทำสวน ว่ายน้ำ ซักผ้าตากผ้าทุกอย่าง ก็เอามาแอบไว้หลังบ้านนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ขนาดจำไม่ได้ว่า สามสิบคูณสี่สิบ หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆก็คือขนาดพื้นที่คือใหญ่เกินบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านเรามาแค่ ห้าคูณห้า เนาะ เราก็เลยไม่ได้ตกแต่งเต็มพื้นที่นะคะ ก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่างไป เหมือนแบบว่าเป็นพื้นที่บ้านคนอื่น หรือเป็นพื้นที่แบบเปล่าๆไม่มีใครมาใช้ประโยชน์นะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าหลังบ้านมันมีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยใช่ไหม เพราะว่าบ้านเราหลังเล็กเนี่ยทุกคน มันก็เลยแบบเหลือเยอะ แต่ถ้าเกิดเราสร้างบ้านหลังใหญ่เนี่ยก็คือขนาดพื้นที่นี้อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ ด้านหลังบ้านเนี่ยเราก็จะทำเก้าอี้อาบแดดไปด้วยค่ะทุกคน ส้มสวยงามมาก ดูแป่นมาก ดูสดใสมาก เอาไว้ที่ริมสระเลย เผื่อแบบอยากที่จะนอนอ่ะทุกคน นอนพักผ่อนอะไรแบบนี้ ซึ่งรอบๆตัวบ้านเนี่ยเราก็จะทำเป็นเฉลียงแบบที่เป็น เป็นหลังคาใสอะทุกคน เป็นหลังคากระจก ทำเอาไว้ให้มันเป็นแบบว่ารับแสงแดดแต่ว่ากันฝนได้ด้วยไงทุกคน แต่ว่าบางส่วนเนี่ยเราก็จะทำเป็นหลังคาทึบนั่นแหละ เพราะว่าตอนกลางวันคือมันร้อนมากค่ะทุกคน ร้อนแบบระอุเลยอะ เห็นเลยว่าที่จอเนี่ยคือแบบมีความเขาเรียกอะไรไอร้อนขึ้นอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำบางพื้นที่เนี่ยเป็นหลังคาที่เป็นที่ร่ม ส่วนบางพื้นที่ก็จะทำเป็นหลังคาใสรับแดด แต่ว่ากันฝนเนาะ เพราะว่าบางคนมีภาคซีซั่นไงทุกคน มันก็จะค่อนข้างมีประโยชน์นะ จะเห็นได้ว่าด้านนอกบ้านตรงระเบียงเนี่ยเราก็จะทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิว พื้นที่แบบนั่งเล่นปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้ให้มันดูแบบว่าร่มรื่นนิดนึง ให้ซิมได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมมานั่งพักอะไรแบบนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นก็คือมันเป็นลานจอดรถที่เราทำเอาไว้เฉยๆนั่นแหละทุกคน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ได้หัวมุมถนนพอดี เพราะฉะนั้นเราจะได้ถนนสองฝั่งนะคะ เราก็เลยแบบทำงั้นทำเป็นที่จอดรถดีกว่า ซึ่งเราก็จะเอารถสีเหลืองแบบสดใสมากมาวางไว้ มันก็เหมือนกับแบบว่าอ่ะซิมถอยรถเข้ามาจอดแล้วก็แบบอ่ะเดินลงก็เข้าไปในหลังคาล่มๆเข้าไปในบ้านได้เลย ส่วนด้านนอกบ้านเนี่ยก็จะตกแต่งอีกแค่นิดเดียวนะคะ ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับบ้าน ห้าคูณห้า ของเรานะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นเนี่ยก็สามารถเอา ไอ ดี ของเราที่เราทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยไปค้นหาแล้วก็กดดาวน์โหลดมาเล่นมาปรับเปลี่ยนเป็นในแบบของตัวเองได้เลย แล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ใต้คลิปนะคะ ท้ายคลิปเนี่ยก็มีภาพ screenshot ที่เรากดถ่ายไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน ก็สามารถกดไปดูกันได้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องเราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้มีแจ้งเตือนมาหาทุกคน ทุกคนก็จะได้กดเข้ามาดูกันนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วย บ๊ายบาย